กราบสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็โดดงานนะฮะ พอดีลาป่วยเดี๋ยวกำลังจะออกไปหาหมอครับ แต่ว่าเหลือบนาฬิกามาดู สิบเอ็ดโมงก็เลยลองเข้าเกม <laughs> อ้าว ไอ้ skin นี้มาตอน สิบเอ็ดโมงจริงๆด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวรีบทำคลิปฮะ แล้วก็เดี๋ยวรีบ ตัดต่อแล้วก็ไปหาหมอ น่าจะสักตอนเที่ยงนะฮะ โอเค อันนี้เราจะมาคลิปนี้เราจะมาสุ่ม skin เทพพิทักษ์เหมันครับ Wolfling Volant ของ Hero Allain นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น skin ที่สวยใช้ได้ครับ คือถ้าไม่มีถ้าใครยังไม่มี Kirito เนี่ยมา เป็นเจ้าของ skin นี้ได้เนาะก็จริงๆอ่ะ ถ้าผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะผมก็คงรอ skin นี้ไว้ตอน เขาเรียกว่ากิจกรรม Mystery Box นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ คูปอง แต่ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะฮะทำเพื่อคนดูขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ Subscribe นะครับ อย่าลืมไปทำกิจกรรมแจกของ Subscriber นะครับ รางวัลสูงสุดก็คือ คูปองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ตีเป็นคูปองน่าจะสัก หนึ่งพันแปดร้อย คูปองเนาะ แล้วก็ยังมีรางวัลลดหลั่นมันมาครับ แจกรวมกว่า สี่พัน คูปองนะครับ หรือว่าใครจะสนใจเอาเป็นของพรีเมียมเบคอนก็ได้ครับ มี hood มีหมวก มีเป้อะไรอย่างงี้นะ โอเค อ่ะ ไป subscribe ถึงพันก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกติกาค่อยว่ากันนะ ไปกันเลยฮะวันนี้ผมเตรียมมาอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ อ่ะ ไป น่าจะมีประมาณ สามพันแปดร้อย นะ เพราะเมื่อกี้ผมกดไปอีก สองพัน แต่ว่าผมใช้ไอตัว Shopee Coin ลดนะ โอเค อีกเรื่องนึงฮะ ถ้าใครมี Shopee Coin มาขายผมได้นะครับ ผมรับซื้อในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ หนึ่งร้อย coin เนี่ย ผมรับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็มาขายกันได้ครับ โอเค อันนี้มัน ให้เลือกของรางวัลแหละครับ ผมก็เลือกเป็นลูกแก้ว สิบ เม็ดกับลูกแก้ว ห้า เม็ดนะ นี่ที่ผมจิ้มเนี่ย ลูกแก้ว สิบ เม็ดกับลูกแก้ว ห้า เม็ด แล้วก็มันมีเรื่องระบบทีมช่วยเหลือก็คือ ถ้าคุณมี skin ลาวิวหรือทรอน น่าจะทรอนนะครับ หรือว่าตัวสกัด ทรอนกับอันดูอินฮะ เออ ถ้ามีอันไหนไหนสักอันหนึ่งก็สามารถปิดช่องไว้ได้หนึ่งช่อง อ่า ผมก็ปิดไปเลยครับหนึ่งช่อง โอเคฮะ เมื่อกี้ก็ตัดเข้าไปพยายามหาโปรเติมเงินนะ มันไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมจะเริ่มกดสุ่มเลยครับ สุ่มไปเรื่อยๆ ทั้งหมด สิบเก้า ช่องฮะ ไป ดูซิว่าเราจะได้อเลนยังไง นี่แอนิเมชันเป็นไงฮะ อ๋อ หมุนป๊กแป๊กป๊กแป๊กป๊กแป๊กแบบว่าไฟกระพริบนะ ข้ามดีกว่าครับ ไป หิน butterfly เรียบร้อยไปรัวๆครับ ตอนแรกมีอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าคูปองเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวตอนตัดต่อขึ้นให้ครับ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ รูปโปรไฟล์ก็ยังดี หวังว่าจะดุกดิกนะ รูปโปรไฟล์นะ โห เริ่มเจ็บแล้วฮะ ทีละเจ็ด คุณได้รับส่วนลดพิเศษ สี่ร้อยสิบเจ็ด เหลือ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำไมฉันจะไม่เอาหรอ ฉันต้องเอาอยู่แล้วแหละ เอา ไป เกลือล้วนครับ อ่าเหลือสามพันสามนะ หายไปหกร้อยนะครับ ไป ยังไม่ได้ มันให้ผมเหมาแน่เลยอ่ะ เหมาสักสองพันห้าโอเคอยู่นะ ผม โอ้สามร้อยสิบเก้า เรียบร้อยฮะ ขอนะ สาธุ อย่าเหมา ไป เรียบร้อยครับ เหมาครับ กิจกรรมนี้ โอ้สามร้อยแปดสิบเก้าอ่ะ กดไปฮะ ได้ skin อาเลนเรียบร้อย ขอถ่ายรูปหน้าปกหน่อย โอเค อ่ะ อันอันนี้น่าจะเป็นรูปหน้าปกนะครับ อืม หมดไปประมาณ สามพันเก้าเหลือพันสาม สองพันหกร้อยครับ อย่าพูดดังนะ แฟนอยู่ทางนี้สองสองพันหกร้อยคูปองนะครับ ไป สองพันหกร้อยคูปองก็สองพันบาทนะครับ ค่านมน้อยอุ่นไปสองพันบาท อืม เราไปกดรับ skin แล้วก็ดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ย นี่สุ่มให้ดูเลยฮะ ไม่รอสามร้อยเก้าสิบเก้านะ ไป โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยว skin อเลนนั่นเอง หลบหน่อยหน้าเอาหน้าผมหลบหน่อยฮะ
Keep a sharp blade and a tender heart.
เดี๋ยวต้องทำต้องทำคลิปรีวิวแน่นอนครับ skin นี้ อ่า ก็มีดาบสองสีนะครับ เป็น เป็นธีมหมาป่าหิมะเหรอ โอเคนะครับ โอ้ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะ ก็สวยใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี Kirito ก็ น่าเป็นเจ้าของเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูรูปโปรไฟล์หน่อยว่ามันเป็นไงนะ เดี๋ยวไปใช้เลย รูปโปรไฟล์กับกรอบนะครับ กรอบ โปรไฟล์เรียบร้อยครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับ โอ้ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วเหมือนกันนะ Fighter อเลน อเลนอเลนอยู่ไหนล่ะ แก่แล้วนะ เนี่ยที่ไปหาหมอเพราะว่าเหมือนแบบ มันมึนนะครับ เหมือนบ้านหมุนนิดๆเนาะ อ๋อ แล้วก็ skin ก็ต้องใช้เป็น skin นี้อยู่แล้วสิ นี่โอ้โห ไม่มีพื้นหลัง skin อะไรด้วยเนาะเงาเงาเลย โอเคฮะ ก็ตอนนี้ skin ผมก็มีอยู่ หกร้อยเก้าสิบเก้า เรามาติดตามกันว่า skin ที่ เจ็ดร้อย คือ skin ไหนครับ แต่เข้าใจว่าถ้า Valor Pass เข้ามาเนี่ย มันจะเป็น skin ของตัว Aleister นะครับ ที่ผมยังไม่มีตอนเลเวลห้าสิบ นะครับ เข้าใจว่า skin ที่ เจ็ดร้อย จะเป็นนั้นนะครับ ไป เราไปดูเอฟเฟกต์ครับ Fighter อเลนนะครับ ก็ ก็มีคิริโตะทั้งสองร่างนะครับ
俺はキリト。
แต่ว่า
君たちは
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
俺が絶対に。世界と
เล่น skin นี้ก่อนแล้วกัน
そこに生きる人々。
ก็ไม่ใช่ตัว main มากครับ
I will use this power to protect
แต่ ผมว่าภาค ไอ patch นี้มัน เก่งใช้ได้นะครับ
those around me.
สายสายหลุด โอเค ไปฮะ อันนี้สายแบบมัน ตรงโต๊ะคอมผมรกนิดหน่อยนะ พันกัน อ่ะไปดูกันเลยครับว่า skill อะไรยังไง แต่ต้องมีท่า warp นะ ถ้าสามสองพันหกอ่ะ ควรต้องมีนะ โอเค อุ้ยท่า warp สวยอยู่นะ
I hope she can see the lotus I have grown for her.
นี่ ตั้ง ดอกบัวปุ๊บอืมเอ้ยสวยเลยท่า warp ดีเลยครับ ดีดีดี โอเคก็เดี๋ยวผม
Frost!
อ๋อทำไมฟันธรรมดา stack ไม่ขึ้นอ่ะ ต้องโดนเหรอ ต้องโดนฮีโร่เหรอ โอ้โอ้โหอลังอยู่นะ โอ้โห อ่าเดี๋ยวไปหาเชนฮะ นี่ท่าหนึ่งท่าสองก็อลังอยู่นะ
That was a close one.
ปึ๊บโดดเกาะโดดเกาะเป็นดอกบัวนะครับ
Gotcha!
ก็มันเป็น skin มา resale เนาะอ๋อเหมือนครั้งแรกอ่ะมันเกือบสี่พันมันก็เลยแพงไปเนาะมันมา resale เหลือสองพันหกก็ พอได้อยู่ครับ ก็ไม่แย่นะ สำหรับคนที่สายสะสมนะแต่จริงๆ ถ้าถ้าใครไม่รีบจริงรอ mystery box ก็ได้นะครับ แต่ตัวถ้าตอน mystery box มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะยืม ไอ ดี เพื่อนแฟนมารีวิวให้แน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนเขายังไม่มีอันนี้นะ ก็คือ ไอ ดี นั้นคือคุ้มแน่นอนครับ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปตัดต่อแล้วไปหาหมอนะ โอเค บ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ